สวัสดีค่ะ วันนี้มารีวิวแพ็คพัสดุกันนะคะ คนแรกคือน้องชาดาส่งลงทะเบียนไปที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ สั่งเป็นเค้กปอนด์แบบ สามสิบห้า บาทนะคะ สตรอเบอรี่จัมโบ้สองชิ้น เพนกวินสีดำนะคะ สองชิ้น แล้วก็จะมีเป็นตุ๊กตาผมสีขาวชิ้นใหญ่ สามสิบห้า บาทนะคะ หนึ่งชิ้น มังคุดสอง เอ่อ มังคุดสามชิ้นนะคะ แล้วก็มีเดียมบันสีเหลืองนะคะ อันนี้เป็นป๊อปคอร์นนะคะ คือสั่งมาคะหลายๆแบบนะคะ เดี๋ยวจะทยอยเอาลงให้นะ แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นไอติมลุงด้วยนะคะ ตามนี้เลย แล้วก็จะมีเป็นไอติมแบบชิ้นละ สิบสอง บาทนะคะ เป็นไอติมสองชั้นนะ แบบนี้นะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นส้มนะคะ เป็นไซส์กลาง ราคาชิ้นละ สิบสอง บาท สามชิ้น มีไอติมหยักด้วยนะคะ ไอติมหยัก ไอติมหยักสองชิ้นนะคะ แล้วก็เป็นไอติมแหลม สามชิ้น ไอติมสองชั้นอีกหนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็แพนด้าบอลอีกห้าชิ้นนะคะ อ่า กล่องนมห้าชิ้นค่ะ แล้วก็มีเป็นซาลาเปาหนูนะคะ ตัวนี้ขายหมดแล้วนะคะ ขายดีมากเลย แพ็คส่งไปก่อนแล้วนะคะ แบบนี้ สามชิ้น แล้วก็จะเป็นถั่วอีกสามชิ้นค่ะ ไปเป็นของคุณปาริชาติส่งลงทะเบียนไปที่จังหวัดราชบุรีนะคะ ก็จะเป็นเค้กปอนแบบนี้นะคะ ทั้งหมด เก้าชิ้นนะคะ แล้วก็จะมีเป็น เอ่อ ไอติมสี ไอติมลุงนะคะ ทั้งหมดอีก หกชิ้นค่ะ อันนี้อีก หกชิ้นนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแพนด้าบอลนะคะ อีกทั้งหมด หกชิ้นนะคะ ตามนี้เลย อ่า นี่ค่ะ ต่อไปค่ะ คุณนฤธาดาธารานะคะ ส่ง อี เอ็ม เอส ไปที่จัง ไปที่กรุงเทพนะคะ ก็จะมีเป็นสกุชชี่สตรอเบอรี่จัมโบ้นะคะ กล่องนมจัมโบ้ แล้วก็แก้วป๊อปคอร์นจัมโบ้นะคะ มังคุด แล้วก็เป็นสกุชชี่ซาลาเปาหนูนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ชิ้นค่ะ ต่อไปเป็นของคุณกัลยาณีนะคะ ส่ง อี เอ็ม เอส ไปที่จังหวัดตากค่ะ ก็จะเป็นแมวตาแบ๊วหนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็ เอ่อ โคอาล่าค่ะ แล้วก็เป็นเพนกวินนะคะ ไซส์จัมโบ้ทั้งสามชิ้นเลย แล้วก็จะเป็นแพนด้ากลม ม้ายูนิคอร์นจิ๋วค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นของคุณอานิตาส่ง อี เอ็ม เอส ไปที่จังหวัดชัยภูมินะคะ ก็จะเป็นการ์ดแข็งยุกยอม ยองแจ จินยอง พี่มาร์ค เจ บี แล้วก็แบมแบมค่ะ ต่อไปเป็นของคุณสุรีพรส่งลงทะเบียนไปที่อุดรธานีนะคะ ไอติมลุง แล้วก็เป็นชามข้าวจิ๋วค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นของคุณไพลินส่ง อี เอ็ม เอส ไปที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ สั่งเป็นหมวกหูกระดิกนะคะ เป็นกระต่ายสีเทาหนึ่งชิ้น แล้วก็จะมีเป็นหูฟัง BLACK PINK นะคะ เอ่อ ที่คั่นหนังสือหนึ่งชิ้น แล้วก็จะเป็นผ้าปิดปากหนึ่งชิ้นค่ะ